สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับในวันนี้ผมก็จะได้นำพาท่านผู้ชมทุกท่านมาผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ผมได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับพระที่นำมาเหล่านี้ก็ได้นำเอาพระหลวงพ่อทวดรุ่นซุ้มโบราณพิมพ์ใหญ่ เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับออกไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ ลักษณะของพิมพ์พระก็จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรายละเอียดขององค์พระชัดเจนนะฮะ ลักษณะของพิมพ์สี่เหลี่ยมก็จะมองเห็นความหนานะของพิมพ์พระแล้วก็ลักษณะของพิมพ์สี่เหลี่ยมในขอบก็จะมีความคมนะฮะ ดูไปชมไปก็เพลินไปกับมิติของพิมพ์พระสีของพระแล้วก็ลักษณะของรายละเอียดขององค์พระนะครับ ก็เป็นการ ใช้เวลาเล็กๆน้อยๆฮะมาดูมาชมเป็นการผ่อนคลายความเครียดนะครับ ดูแล้วก็สบายใจนะครับขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นมิติความลึกของ อ่าซุ้มนะครับ ก็จะมองเห็นลักษณะของ องค์พระหลวงพ่อทวดนั่งขัดสมาธิอยู่บนฐานบัวนะฮะ มิติความลึกแล้วก็ลักษณะของ พื้นด้านหลังขององค์พระนะครับ คราบที่เกิดขึ้นแล้วก็มวลสารก็จะเป็น เม็ดเป็นเกล็ดนะฮะเป็นก้อนให้เห็นชัดเจนที่บริเวณองค์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นมิติขององค์พระชัดเจนนะครับลักษณะเศียรขององค์พระมีลักษณะมนกลมมองเห็นร่องลึกที่หน้าผากชัดเจนนะครับ โหนกคิ้วสูงหนาลักษณะของจมูกฮะเป็นสันสูงพิมพ์นี้จมูกโตนะฮะ ลักษณะของเปลือกตาบนแล้วก็ขอบตาถุงตาด้านล่างนะครับชัดเจนมาก โหนกแก้มสูงมองเห็นร่องแก้มแล้วก็ลักษณะของความหนาของริมฝีปากบนแล้วก็ริมฝีปากล่างครับ ก็จะมองเห็นร่องปากแล้วก็ลักษณะของปลายคางยื่นเล็กน้อยก็ทำให้ใบหน้าขององค์พระมีลักษณะมนกลมสวยนะครับ มิติความหนาของใบหูด้านซ้ายแล้วก็ความหนาของใบหูด้านขวานะฮะ หัวไหล่ทั้งสองข้างโค้งมนก็จะมองเห็นลักษณะของสังคติครับ เป็นสันสูงหนานะครับพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณหน้าท้องเหนือฝ่ามือนะครับ ก็จะมองเห็นความหนาของสังคติแล้วก็ร่องจีวรด้านในนะครับ ที่บริเวณหัวไหล่ขวาครับสูงนูนก็จะมองเห็นหัวไหล่ขวาแล้วก็ความสูงความหนาของอ่าต้นแขนขวาครับ เป็นสันสูงแล้วก็ข้อศอกขวาโค้งมนนะครับ ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของลักษณะของ จีวรนะเป็นร่องเป็นริ้วชัดเจนนะฮะ เป็นร่องลึกของจีวรที่บริเวณแขนซ้ายข้อศอกซ้ายนะครับ มิติความลึกของจีวรนะฮะ มองจากด้านหน้าขององค์พระเฉียงลงไปก็จะมองเห็นมิตินะฮะที่บริเวณร่องแขนขวาแล้วก็ร่องลึกของจีวรนะครับที่บริเวณแขนซ้ายข้อศอกซ้ายแล้วก็ลักษณะของฝ่ามือที่ประสานกันนะครับ ก็จะมองเห็นร่องของฝ่ามือที่ประสานกันนะครับ ลักษณะของเข่าทั้งสองข้างครับ องค์พระมีความหนาก็จะมองเห็นมิติความโค้งของเข่าทั้งสองข้างครับ ลักษณะของจีวรนะเป็นร่องลึกที่บริเวณเข่าขวาแล้วก็เข่าซ้ายนะครับ สังเกตที่บริเวณฝ่าเท้าครับฝ่าเท้าซ้ายหงายขึ้นก็จะมองเห็นลักษณะของฝ่าเท้าซ้ายแล้วก็ลักษณะนิ้วเท้านะฮะ ฝ่าเท้าซ้ายเป็นสันนูนนะฮะ ที่บริเวณฝ่าเท้าขวาหงายขึ้นครับก็จะมองเห็นลักษณะของปลายเท้าเรียวแหลมนะครับมิติความลึกของปลายเท้าขวานะครับ ลักษณะมิติขององค์พระชัดเจนนะครับสำหรับพระเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ ก็จะเป็นมิติขององค์พระครับดูไปก็เพลินไปนะฮะ ความลึกขององค์พระชัดเจนครับ ลักษณะของฐานบัวบัวคว่ำบัวหงายครับก็จะมองเห็นร่องลึกของร่องบัวแล้วก็กลีบบัวแต่ละกลีบครับมีมิติมีความลึกชัดเจนฮะ ความสวยงามขององค์พระดูไปก็เพลินไปครับ ขยายภาพขึ้นมาย่อภาพลงมาก็จะเห็นรายละเอียดของซุ้มนะฮะมิติความสวยงามนะครับ ลักษณะของรายละเอียดของซุ้มนะครับ รายละเอียดของซุ้มแล้วก็มิติความสวยงามความนูนความสูงครับของซุ้มโบราณครับดูไปก็เพลินไปครับสังเกตก็จะมีคราบเกิดขึ้นแล้วก็ บางจุดก็จะมองเห็น มวลสารนะโผล่ขึ้นมาที่บริเวณด้านหน้าของพิมพ์พระนะครับ ลักษณะเป็นก้อนเป็นเกล็ดก็มีนะฮะ ก็จะเป็นรายละเอียดขององค์พระด้านหน้านะครับ ที่บริเวณด้านข้างอ่ะก็จะมีความหนาของพิมพ์ก็จะมองเห็นรอยตัดครับที่บริเวณขอบด้านข้างแล้วก็ เนื้อมวลสารนะเนื้อแร่ที่โผล่ขึ้นมาที่บริเวณผิวขององค์พระนะครับสังเกตคราบที่เกิดขึ้นเพราะว่าพระที่ผ่านการสร้างมายาวนานหลายปีก็จะมีคราบเกิดขึ้นนะก็จะเป็นคราบน้ำว่านนะฮะ ที่บริเวณด้านหลังครับ สังเกตก็จะมองเห็นลักษณะของคราบที่เกิดขึ้นก็เกิดจากคราบว่านนะครับแล้วก็พื้นด้านหลังจะเรียบนะฮะ ด้านหลังนี้ก็จะมีการปั๊มตัวยันนะเป็นโค้ดจมลงไปในเนื้อพระนะครับมิติความลึกของตัวยันนะสังเกต คมชัดมากครับความสูงความนูนของตัวยันนะครับ ลักษณะพื้นด้านหลังก็จะมองเห็น คราบนะของคราบว่านที่เกิดขึ้นแล้วก็ เนื้อมวลสารที่โผล่ขึ้นมาที่บริเวณด้านหลังครับสังเกตนะเป็นเม็ดเป็นเกล็ด สีดำสีเทาบ้างครับ ถ้าเกิดว่าภาพที่ขยายขึ้นมาเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานโทษท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับสังเกตนะ เม็ดของมวลสารนะชัดเจนมาก คราบที่เกิดขึ้นนะครับก็เป็น มวลสารที่ใช้ในการจัดสร้างนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดขององค์พระพิมพ์พระนะครับ ก็เป็นการนำพาท่านผู้ชมทุกท่านมาดูมาชมมาผ่อนคลายความเครียดกับพระหลวงพ่อทวดรุ่นซุ้มโบราณพิมพ์ใหญ่เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ สำ สำหรับพิมพ์นี้ก็มีการจัดสร้างไว้ สองหมื่น องค์นะครับ วันนี้ก็ได้นำพาท่านผู้ชมทุกท่านมาดูมาชมจนถึงช่วงสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับถ้าเกิดเนื้อหาสาระส่วนใดส่วนหนึ่งในคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานโทษท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมดูแล้วมีคอมเมนต์มีคำติชมก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับก็จะได้นำทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมไปพัฒนาคลิปต่อๆไปให้ดีขึ้นเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับ ท่านผู้ชมในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะผมลาไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ